ถ้าหากคุณผู้ชมเคยใช้รถใช้ถนน คุณผู้ชมก็น่าจะเคยสังเกตเห็นกันนะครับว่าพวกรถบรรทุกรถบัสรถ10ล้อ6ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับทำไมพวกสิ่งรถบรรทุกเหล่านี้ถึงชอบใส่กระจกมองข้างกันเยอะๆยาวกันเป็นแผงหรือติดหลอดไฟเยอะๆๆๆๆกันแล้วสงสัยไหมครับว่ากระจกเยอะๆขนาดนั้นเนี่ยพวกคนขับรถเนี่ยเขาใช้มองเอาไว้ตอนขับรถจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาติดเอาไว้กันเท่ๆเคยสงสัยกันบ้างไหมครับสวัสดีครับมีเรื่องไรเล่าในตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาเหตุและผลว่าทำไมพวกบรรดาพี่ๆรถบรรทุกสิบล้อเขาถึงชอบใส่กระจกมองข้างแบบชนิดที่ว่าโอ้โหจะใส่เยอะกันไปไหนเนี่ยถ้าหากเรามองถึงความจำเป็นแล้วนะครับพวกรถบรรทุกเนี่ยนะครับที่เขาใส่กระจกกันถ้าเป็นรถปกติเนี่ยเราก็มีกระจกมองข้าง2อันซ้ายขวาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ยเขาก็จะมีบางคันก็จะใส่ 3-4 อันข้างละ2อันข้างละ3อันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆพวกรถบรรทุกเนี่ยมันเป็นรถใหญ่ครับเวลาที่เขาขับรถเนี่ยบางทีมันจะมีมุมอับครับที่มันไม่สามารถมองเห็นได้เนี่ยเขาก็เลยต้องใส่กระจกเสริมเข้าไปอีกสัก 2-3 บานอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีรถบรรทุกอีกประเภทหนึ่งที่แบบโอ้โหใส่เรียงกันเป็นตับแบบปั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 บชนิดที่ว่ายาวเป็นแผงเลยนะครับสำหรับกระจกมองข้างหรือว่าไฟต่างๆก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกเขาใส่กันทำไมแล้วเขามองตรงนั้นจริงๆหรือเปล่ามันสามารถช่วยทำให้มันมองเห็นในมุมอับได้จริงๆหรือเปล่านั้นคำตอบของมันก็คือมันใส่เอาไว้ไม่ได้เพื่อช่วยให้มองในมุมอับหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับแต่มันเป็นแฟชั่นในการแต่งรถนะครับโดยแฟชั่นในการนำกระจกมองข้างมาใส่รถบรรทุกเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ Mod ครับไม่ใช่แค่สิ่งรถบรรทุกในประเทศไทยนะครับที่แต่งเป็นแบบนี้มันก็ยังมีแบบว่าต่างประเทศก็เขาก็ทำกันนะครับอย่างพวกญี่ปุ่นอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่สไตล์การแต่งรถแบบ Mod เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องใส่กระจกกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเห็นเขาทำกันแล้วก็ใส่กันตามๆกันมานะครับมันมีเหตุและผลของมันนะครับโดยถ้าหากจะกล่าวถึงว่าการแต่งรถสไตล์ Mod เนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้เริ่มมาจากการแต่งรถบรรทุกนะครับมันเป็นสไตล์การแต่งรถแล้วก็เป็น culture ของพวกคนที่ขับรถสกูตเตอร์นะครับถ้าหากเป็นคนที่ขับรถเวสป้าหรือว่าขับรถแรมเบสต้าเนี่ยมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์เนี่ยน่าจะรู้จักคำนี้ดีนะครับพวกชาว Mod เนี่ยโดยสไตล์การแต่งรถแบบ Mod เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากที่ประเทศอังกฤษครับในปลายยุค 50 ถึง 60 เนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงของปู่กับย่าเราเป็นสมัยวัยรุ่นเลยนะครับเป็นแฟชั่นปีลึกเลยนะครับโดยคำว่า Mod เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันย่อมาจากคำว่า
Modernism.
modernism นะครับ modernism โดยถ้าหากมองย้อนกลับไปในช่วงยุค 60 ในตอนนั้นนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็น การฟังดนตรีหรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษในยุคนั้นนะครับที่เจริญเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนั้นพวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็มีสตุ้งสตางค์เยอะขึ้นมีโอกาสได้ทำงานแล้วก็มีเงินก็จะนิยมตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็ตามแฟชั่นในเรื่องการแต่งตัวก็ดีที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับพวกเขามักจะสวมใส่เสื้อสูทแต่ว่าสูทของเขาที่จะใส่ก็จะคล้ายๆกับแจ็คเก็ตด้วยนะครับสวมกางเกงทรงเกือบรัดรูปใส่เสื้อโปโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำทรงผมไว้ผมแบบสไตล์ฝรั่งเศสก็ให้นึกภาพง่ายๆนะครับก็พวกผมหน้าม้าปัดเป๋เหมือนพวก The Beatles อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นพวก The Beatles ยุคแรกๆก็เป็นเหมือนพวกไอคอนให้กับชาวมอสเลยนะครับโดยที่แนวแฟชั่นสมัยนั้นเนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอิตาลีนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดผมหน้าม้าปัดเป๋มาใส่สูทใส่กางเกงรัดรูปเนี่ยถ้ามาทรงนี้ก็เรียกว่าชาวมอสเลยนะครับคือในช่วงเวลานั้นนะครับคือแต่งตัวแบบประมาณเนี้ยมันจะดูแบบเรียบง่ายมันดูแบบโมเดิร์นมันดูแบบทันสมัยกว่ามันก็สมกับคำนิยามว่า Mod นั่นนะครับโดยตัดย่อคำสั้นๆจาก modernism ก็เหลือแค่ MOD Mod นะครับจริงๆมันก็ย่อให้สั้นจาก modern ก็เหลือแค่ Mod แค่นั้นพอนะครับสั้นๆแต่ความหมายเหมือนกันนั่นก็คือทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เรื่องกระจกมองข้างเยอะๆของรถบรรทุกเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชาวมอสแฟชั่นวัยรุ่นสมัยนั้นเนี่ยจุดเชื่อมกันมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับว่าวัยรุ่นสมัยนั้นเนี่ยนอกจากแต่งตัวเป็นแฟชั่นปาร์ตี้แล้ววัยรุ่นสมัยนั้นเขาก็ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับโดยมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้ขี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์จากอิตาลีอย่างพวกเวสป้าแรมเบสต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะไม่นิยมขี่รถมอเตอร์ไซค์ของประเทศอังกฤษอย่างนอร์ตันหรือว่าไทรอัมนะครับที่ชาวมอสนิยมขี่สกูตเตอร์พวกเวสป้าแรมเบสต้าเนี่ยเขามองว่ารูปทรงหรือว่ารูปลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์เนี่ยมันดูทันสมัยมันดูโมเดิร์นกว่าแล้วก็อีกอย่างนึงครับท่านั่งเวลาขี่ครับถ้าขี่พวกสกูตเตอร์เนี่ยหลังมันจะตรงครับตั้งตรงครับมันจะดูเท่กว่าครับแล้วก็ด้วยความที่รถสกูตเตอร์มันจะมีเป็นคันเล็กๆใช่ไหมครับมันก็สามารถซอกแซกได้ดีเวลาขับในเมืองนะครับพวกมอสเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้ยานพาหนะแบบเวสป้านั้นใช่ไหมครับทีนี้ในตอนนั้นเนี่ยรถสมัยโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีกระจกมองข้างกันนะครับก็จะมีแต่แค่กระจกมองหลังที่อยู่ในรถนะครับสำหรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีกระจกมองข้างให้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยจริงๆมันช่วยทำให้เราสามารถวิสัยทัศน์ในการมองเวลาเราจะเปลี่ยนเลนได้ใช่ไหมครับรัฐบาลอังกฤษในตอนนั้นนะครับเขาก็เลยออกกฎหมายว่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เนี่ยทุกคันตั้งแต่ปี 60 ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีกระจกมองข้างอย่างน้อย1อันครับทีนี้พวกชาวมอสเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นนะวัยรุ่นมันก็มีแบบความขบถความที่แบบก็มีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ชอบเหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาออกกฎหมายอะไรอย่างงี้ด้วยล่ะ พวกมอสเนี่ยเขาก็เลยประชดประชันครับด้วยการติดไฟใส่ในรถเวสป้าเยอะๆหรือไม่ก็มึงอยากให้มีกระจกมองข้างอันนึงใช่ไหมอ่ะจัดให้ใส่กระจกมาหลายๆบานเสียบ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 เข้าไปเยอะๆๆๆๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะครับพอมีคนริเริ่มทำแบบนี้ใช่ไหมครับแหมมันก็ถูกใจวัยรุ่นนะสิครับทำแบบนี้ก็เลยเกิดอุปทานหมู่ก็เลยทำตามๆกันตามๆกันซ้ำๆซ้ำๆเลียนแบบกันจนมันกลายเป็นสไตล์การแต่งรถที่เป็นเอกลักษณ์ของสกูตเตอร์ในช่วงเวลานั้นเลยนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับที่แบบใส่กระจกเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับที่มาที่ไปมันมาจากตรงนี้แหละครับการประชดประชันในตัวกฎหมายของรัฐบาลอังกฤษในตอนนั้นนะครับก็เนี่ยแหละครับที่มาที่ไปของไอ้กระจกมองข้างว่าทำไมเขาถึงใส่กันเยอะๆๆๆๆเพราะว่าเขาตั้งใจจะประชดในตัวกฎหมายจราจรนั่นเองนะครับ ส่วนพี่ๆรถบรรทุกเนี่ยส่วนตัวผมก็คิดว่าเขาก็มีความกบฏหรือว่าความที่ไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับไม่ว่าจะคุณตำรวจจราจรของไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เชื่อคุณผู้ชมลองสังเกตท้ายรถบรรทุกดูได้นะครับจะมีบุคคลอยู่ไม่กี่คนหรอกครับที่น่าจะขึ้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงบริเวณท้ายรถบรรทุกนะครับอย่างเช่นเชกูวาราหรือว่าอัล ปาชิโนนะครับพวกเขาเหล่านี้หรือว่าภาพบุคคลเหล่านี้ที่อยู่ท้ายบังโคลนหรืออยู่ท้ายรถเนี่ยจริงๆพวกพี่ๆรถสิบล้อนี่เขามีเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องเอาหน้าคนพวกนี้มาใส่เอาไว้นะครับซึ่งมันก็เป็นการประชดประชันเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐอย่างเช่นตำรวจจราจรเหมือนกันนะครับทั้งสองคนนี้มันมีความหมายนะครับมันมีนัยยะและความหมายเดี๋ยวเอาไว้วันหลังผมจะทำคลิปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าอย่างสั้นๆเลยอย่างหน้าของอัล ปาชิโนเนี่ยคือในตอนนั้นนะครับในตอนสักยุค 70 นะครับมันจะมีหนังเรื่องหนึ่งครับเซอร์ปิโก้นะครับสร้างจากชีวประวัติเรื่องราวของตำรวจคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับที่ตำรวจคนนี้มีความตรงฉินมีความซื่อสัตย์ไม่รับเงินคอร์รัปชันอะไรนะครับทำงานในหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้เหมือนกับว่าพวกพี่ๆรถบรรทุกเนี่ยเขาเอาหน้าของอัล ปาชิโนเนี่ยที่รับบทเป็นเซอร์ปิโก้เนี่ยมาใส่ที่บังโคลนท้ายรถเนี่ยเขาทำเพื่อแบบว่าเฮ้ยเหมือนกับประชดกับตำรวจจราจรในสมัยนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าประชดเรื่องคอร์รัปชันหรือว่าอะไรนะครับประชดแบบประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยมึงดูดิตำรวจที่ดีอ่ะมันเป็นอย่างนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้มึงควรจะเอาเยี่ยงเอาอย่างนะไม่ใช่มาหากินอะไรกันแบบอย่างนี้นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นการแต่งรถเป็นการต่อสู้เป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็เห็นไหมครับเราก็ยังเห็นหน้าคนนี้อยู่หรือว่าเชกูวาราอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ต่อสู้กันต่อไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็องค์กรอันนั้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเราก็ยังคงเห็นอยู่ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ส่วนที่ว่าใครเป็นคนแรกที่แต่งรถแบบนี้ใครเป็นคน แนวคิดที่แบบเอากระจกมาใส่รถบรรทุกเยอะๆแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรที่แบบมากกว่านี้ หรือว่าผมผิดพลาดข้อมูลอะไรตรงไหนก็แนะนำมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ เราฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ